ท่านครับที่ริมกว้านพะเยานะฮะ มี พี่น้องผู้ประกอบการนะครับหลายกลุ่มนะฮะที่ได้นำผลิตภัณฑ์ มาจำหน่ายที่ริมกว้านพะเยานะฮะที่หน้าสวนสมเด็จย่านะครับที่กาดริมกว้านนะครับทุกวันศุกร์และวันเสาร์ นะครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึง2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนะครับ ก็ผมจะพาท่านไป พบกับ ท่านหนึ่งนะครับที่เป็น ผู้ประกอบการ ที่นำผลิตภัณฑ์OTOPของกลุ่มต่างๆนะครับในหลายๆอำเภอนะครับออกมาจำหน่ายให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือคุณพัสกุลสิริพันธ์นะครับหรือคุณแดงนะหรือน้องแดงของเรานะครับก็เราไปพบกับท่านนิดหนึ่งนะครับ
เจ้าสวัสดีเจ้าข้าเจ้าภาสกุลสิริพันธ์เจ้าปกติเจ้าขายอยู่ที่ขนส่งOTOPที่พะเยาเจ้าวันนี้ก็ได้นำสินค้าหลากหลายของในพะเยามาเป็นขายที่นี่เจ้าเป็นตัวแทนของกลุ่มOTOP หลายๆตีที่เป็นเอาสินค้ามาฝากเจ้าขายเจ้า อันนี้เป็นผักตบชวากลุ่มของคุณจุฑามาศของกลุ่มไอ้ภูกำยาวเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ไอ้กลุ่มห้าฝ้ายแปรรูปของคุณศรีอรุณจาก ไอ้บ้านเราอำเภอแม่ใจเจ้า เสื้อ เสื้อนี่ก็เป็นของกลุ่มของไอ้กลุ่มสหกรณ์สตรีอำเภอแม่ใจค่ะ นี่เป็นกระเป๋าผ้าของอำเภอเชียงคำเจ้าเป็นผ้าฝ้ายเจ้า ผ้าฝ้ายมีผ้าไหมผ้าอย่างหลายอย่างเจ้า อันนี้เป็นไอ้ลำไยอบแห้งเจ้าเป็นของอาหารคบเคี้ยวของรัฐวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มแปรรูปของอำเภอเชียงคำเจ้ากะละแมโบราณของเชียงคำเจ้าเป็นไอ้อาหารขึ้นชื่อขนมเจ้าเคี่ยว กรอบของอำเภอจุนกล้วยกรอบจิตอุบลค่ะถ้าสมมติว่าท่านอยากให้ได้สินค้าอย่างที่เจ้ามาจำหน่ายวันนี้ก็ขอให้ท่านติดต่อตี ของข้าเจ้าได้เจ้าคือเจ้าขายตีขนส่งจังหวัดพะเยาหมายเลขโทรศัพท์ก็0850418538เจ้า โอเค
Tomar. Ven por la playa caminar. It's very hot in the street, very hot, very hot. Only one place we can meet. Very hot, very hot. Better put your bikini on. Very hot, very hot. It's so hot under the sun. Very hot, very hot. I wanna take you by the hand. Go to the beach, walk in the sand. Ay, qué calor en la ciudad. Qué calor, qué calor. Es imposible de aguantar. Qué calor, qué calor. La ropa negra molesta. Qué calor, qué calor. Qué lindo debe estar un mar. Qué calor, qué calor. Tu mano quiero yo tomar.